เข้าบล็อกไปเลยนะ เดี๋ยววันนี้จะให้ป้ายกโต๊ะขึ้นมาละ ยกโต๊ะมาเอาอพยพต้นไม้แม่โอหนีก่อน ปีนเข้าไปกินยางอินเดียแม่โอใบหลุดมาใบหนึ่งแล้วเนี่ยปลายหายไปด้วย รู้ไหม ไม่ต้องออกมา เดี๋ยวขังเลยขังเลย กลัวที่ไหนเนี่ยพูดอะไรไม่เคยฟัง ดูมันนะ มันปีนขึ้นมาบนหน้าอกแม่โอเนี่ย ดูความซนของมัน พาเพลิน แม่จะดูหนังเกาหลีอะ ฮะ นอนดูหนังโดนดูซีรีส์เกาหลีในโทรศัพท์อยู่ ปีนขึ้นมา ดูมัน อะไรเนี่ย ฮะ เป็น แล้วตัวใหญ่กว่านี้มันโตขึ้นนะปีนขึ้นมาแบบนี้ไม่ได้นะ แม่ขี้แตกนะ รู้ป่ะเนี่ย แล้วแท้เมื่อไหร่จะเริ่มเมื่อไหร่จะหายคันฟันเนี่ย ฮะเมื่อไหร่จะหายคันฟัน เมื่อไหร่จะหายเมื่อไหร่จะหาย เมื่อไหร่จะหายเนี่ย ฮะ ฮะ เขียวไปหมดทั้งเนื้อทั้งตัวแล้ว นี่ฟังฟังฟังแม่พูดพาเพลิน พาเพลิน เดี๋ยวก็หล่นลงไปหงายท้องน่ะ นอนเฉยๆก็ได้งั้นนอนเฉยๆอ่ะนอนเฉยๆอยากอยู่ใกล้นอนเฉยๆนะ ห้ามแทะนะ เข้าใจไหม ห้ามแทะนะ เข้าใจป่ะ ห้ามแทะนะ เข้าใจไหม นอนเฉยๆ น่ะ ดูดู นอนนิ่งๆนอนนิ่งๆแม่ให้ดูหนังจะจบแล้วนี่แม่จะดูหนัง จะดูอลิส ฮะ ฮะ เข้าใจไหม นะ เห็นขนตาน้องไหมคะ นี่เห็นปะขนตายาวเบื่อยเลยเนี่ย นี่ขนตาแบบ พอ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  stop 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 ได้เวลาแล้ว สามทุ่มครึ่ง เกือบ4 ทุ่ม หาเจอไหม หาเจอไหมนู่นในเบาะไง มองมองดีๆ ไม่เห็นอีก โง่อีก เออ นั่นไง ไม่เอาอีก อ่ะเอาไงวะเนี่ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยพาเพลินไม่เล่นกระโดดแบบนี้ ไม่ต้องมากระโจนใส่เลย เจ็บไปหมดแล้วเนี่ย เออ ไปเลย โดดลงนู่นไปเลย ยัง ไม่ต้องไม่ต้องนะไม่ต้องนะ ไม่เอาแผ่นนี่พาเพลินแม่เจ็บ ไม่ต้องมันเจ็บ มันเจ็บพาเพลินแม่เจ็บไม่เล่นด้วยไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่นไปเลยไปเลยไม่ให้ขึ้น ไม่ให้ขึ้นไปเลย ไม่ให้ขึ้นแล้วไปเลย เจ็บจะตายอยู่แล้วไปนู่นไปคึกข้างล่างนู่นไปคึกเล่นตุ๊กตาตัวเองนู่น เล่นเบาๆแม่ไม่ว่าเลยเนี่ยอย่า อย่า ไปเลยไปเลยไป ไม่ต้องมาไปวิ่งข้างล่างนู่นเจ็บ แน่ โอ้ย พาเพลิน ดีมากเก่งมากฉี่ตรงนั้นนะเก่ง